เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Grand Theft Auto San Andreas นะครับหรือเกม GTA SAN เหมือนเดิมนะครับผมในคลิปนี้ตามเคยครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ENB ตามใจคนดูนะครับหรือ ENB เอฟ ซี นั่นเองนะครับคอนเซปต์ง่ายๆนะครับของคลิปนี้นะครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับก็คือว่าคนดูเนี่ยอยากดู ENB ตัวไหนคอมเมนต์มาครับหรือว่าจะส่ง ENB มาให้แอดเนี่ยรีวิวได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดเนี่ยนะครับจะเอา ENB ตัวนั้นอะมาเล่นแล้วก็ทำเป็นคลิปแนวนี้นะครับซึ่งคนดูนะครับก็ได้ส่ง ENB มาให้แอดรีวิวเช่นเคยนะครับ ENB ตัวนี้เนี่ยนะครับคนดูเนี่ยเขาส่งมาให้ทั้งหมด สอง อันเป็น ENB ภาพสวยทั้งคู่นะครับแต่เผอิญว่า ENB ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่ควรจะมาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยปรากฏว่ามันเล่นไม่ได้นะครับแอดเนี่ยนะครับเข้าไปรีวิวอะไรหมดแล้วโอ้โหทำปกคลิปทำอะไรเตรียมพร้อมปล่อยแล้วนะครับปรากฏว่ามันเล่นไม่ได้ครับอยู่ๆมันเล่นไม่ได้เลยเว้ยคือแบบงงมากเมื่อก่อนเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่เลยนะครับยังถ่าย screenshot ถ่ายอะไรลง Facebook ปกติเลยนะครับแต่ปรากฏว่าพอมาทำคลิปจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะครับเล่นไม่ได้คือเล่นไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมมันแบบว่าเข้าก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยค้างนะครับไม่ค้างก็เด้งออกมีสองอย่างคือแบบกดเข้าตัวเกมปุ๊บนิ่งสนิทไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแอดก็เลยคิดว่าตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า ENB มันเพิ่งรีคอมหรือเปล่าแบบคอมเพิ่งอัปเดต driver การ์ดจอมามันอาจจะแบบว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแอดก็เลยรีคอมใหม่ครับลองรีคอมแล้วก็เข้าใหม่มันก็ยังเข้าไม่ได้ทีนี้เนี่ยแอดก็เลยลองไปเล่นกับตัวเกมอื่นดูว่าเออถ้าเกิดตัวนี้เล่นไม่ได้เนี่ยตัวอื่นก็น่าจะเล่นไม่ได้ด้วยปรากฏว่าตัวอื่นแม่งเล่นได้ปกติครับแอดก็เลยคิดว่าโอเค ENB คงจะเสียแล้วเรียบร้อยนะฮะ ENB ตัวนั้นเนี่ยที่ควรจะมาอยู่ในคลิปนี้แอดก็เลยตัดทิ้งไปนะฮะก็เลยเอา ENB อีกตัวหนึ่งนะครับที่คนดูขอมาอีกอันนึงเนี่ยเอามาทำคลิปแทนนะฮะไอคลิปที่เล่นไม่ได้เนี่ยแอดก็จะไม่ได้ทำนะฮะทำเฉพาะตัวเกมที่เล่นได้นะฮะและตัวเกมตัวนี้นะครับก็เป็น ENB อีกตัวหนึ่งนะครับที่คนดูเขาแนะนำมานะครับบอกได้เลยว่าใครที่เป็นคนที่ชอบแนวหน้าชัดหลังเบลออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหสงสัยน่าจะชอบนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ชอบถ่าย screenshot เนี่ยนะครับรีวิวรถสวยๆทำภาพทำอะไรเนี่ย ENB ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะฮะแต่แอดเนี่ยก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่จะนำไปเล่นเนื้อเรื่องนะเพราะอะไรรู้ไหมดูฮะ มันเบลอหลังหนักมากหนักแบบหนักโคตรๆอะถ้าเกิดนำไปเล่นเป็นเนื้อเรื่องทำคลิปยาวๆเนี่ยแอดว่าน่าจะไม่เหมาะนะฮะอันนี้ต้องขอพูดตรงๆนะมันอาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามุมอะไรมันก็แย่นะครับถ้าเกิดเอาไปเล่นเป็นเนื้อเรื่องแบบให้ส่อง sniper อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะครับลองดูในคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะฮะคือภาพมันก็ดีแหละนะครับภาพมันก็สวยแต่เพียงแต่ว่ามันเบลอหนักไปหน่อยนะหนักจนแบบว่าแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะฮะด้านหน้านี่ถือว่ามืดมากนอกจากเราจะขับไปใกล้ๆนะฮะภาพมันเลยจะไม่เบลอนะฮะนี่เห็นไหมข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาขับรถนะฮะขับรถเนี่ยเวลาเราใช้ความเร็วเนี่ยเราจะมองถนนไม่ได้เลยนะมันคือมันมืดมากเราจะมองถนนไม่ถนัดนะครับแอดก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าสำหรับคนที่จะนำไปเล่นเนื้อเรื่องนะฮะหรือแบบนำไปเล่นเป็นคลิปจริงๆจังๆเลยนะฮะอาจจะไม่เหมาะแต่ว่าถ้านำเอาไปถ่ายรูปถ่ายเก็บไว้เป็นภาพ screenshot เท่ๆเนี่ยนะฮะถือว่าดูดีนะดูถ้าเกิดถ่าย screenshot แบบหามุมเจ๋งๆหน่อยเนี่ยแล้วเป็นหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยบอกได้เลยว่า ENB ตัวนี้ก็สวยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาไม่ได้แถม ENB อย่างเดียวนะเขาแถมเอฟเฟกต์มาให้ด้วยนะครับเอฟเฟกต์เวลาขับรถนะครับรอย drift ควันอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงเอฟเฟกต์การยิงปืนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ไฟมาให้ด้วยนะแบบเอฟเฟกต์สมจริงนะฮะอันนี้เนี่ยก็ถือว่าใน ENB ตัวนั้นเนี่ยเขาเอามาให้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาโหลดแยกนะในไฟล์ตัวนี้เนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับส่วนวิธีการลงนะครับก็ง่ายๆมากแอดเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำคลิปแยกเลยนะฮะก็คือว่าการลงเนี่ยก็คือ Copy แล้วก็เล่นได้เลยนะฮะในไฟล์เนี่ยเขาจะมีวิธีสอนลงอยู่นะฮะในไฟล์เนี่ยเขาจะมีของมันเลยนะฮะแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลง Startup ด้วยนะตัวนี้เนี่ย Windows สิบ ก็คือว่าเราเอา ENB เนี่ยก๊อปลงไปแค่นี้ก็เล่นได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปลง Startup ไม่เสียเวลานะครับมันก็เข้าได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆไหมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรดีนะฮะก็อย่างที่บอกฮะปกติเนี่ยมันต้องมี ENB อีกตัวหนึ่งนะฮะปรากฏว่ามันก็เล่นไม่ได้นะก็ไม่อยากพูดถึงเหมือนกันเสียใจเออแล้วก็ลืมบอกไปนะครับจริงๆเนี่ยคลิปเนี้ยแอดอาจจะทำเร็วๆหน่อยนะอาจจะแบบไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรมากนะครับเพราะว่าแอดเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลานะครับจริงๆเนี่ยคลิปเนี้ยหรือคลิปที่ควรจะทำเนี่ยมันควรจะลงได้ตั้งนานแล้วนะฮะควรจะมีเวลาที่มากกว่านี้นะครับแต่ว่าพอดีเนี่ยแอดไปทำธุระมาก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับที่จะได้มานั่งตัดต่องัดแงะแกะเกาวิดีโอให้มันดูสวยงามดูดีมีออร่านะครับก็เลยอาจจะทำแบบว่ารีบๆหน่อยนะฮะเพื่อที่จะลงให้ทันตามเวลานะครับอันนี้เนี่ยเวลาแอดก็บีบมากแล้วคลิปมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่ามาไวหน่อยนะครับผมแต่ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ ENB ภาพสวยนะฮะถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกได้ตรงปุ่มความคิดเห็นนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ อ่ะมาแค่นี้แหละ ENB ง่ายๆนะครับก็จบกันแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วไว้เจอในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ